겁이 나서 시작조차 안 해봤다면 그댄 투덜대지 말아 좀.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับผมคอสครับ
มาพบกับฉันแพทค่ะ
พบกับเราสองคนกับรายการ VSY รายการที่จะมากระตุกต่อมความรู้ของคุณไขข้อปัญหาที่คุณอยากรู้แต่ไม่กล้าถาม
VSY
วันนี้คำถามประจำสัปดาห์ของเราคืออะไรครับ
ระหว่างคนที่คุณรักกับคนที่รักคุณ คุณจะเลือกใครคะ
ครับ ตามเรามาเลย
คนนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ระหว่าง สวัสดีค่ะ
คำถามของเรารู้กันแล้วใช่ไหมครับ ครับคุณจะเลือกเอาอะไรครับ
คนที่เรารักค่ะทำไมคะ
คนที่เรารักทำไมล่ะครับเหตุผล
ก็ เรารักเขาอ่ะ
ถ้าเขาไม่รักเราล่ะครับ
ไม่เป็นไร โอ้
แล้วคุณอยากพูดกับคนที่คุณเลือกนะครับ ว่าอะไรครับ
ฉันรักเธอ
เอ้ย
ก็ฉันรักเธอ
ครับโดนมากครับ
โดน
ตามมาครับ
ไม่รักเธอ เฮ้ยเขาไม่ แบมเขาบอกรักเธออ่ะ
โอ้
ฉันรักเธอ
ถ่ายรอบเลย ต้องถามกับเขาอ่ะ
ไปไหม โยน โยนมาเถอะ ทำไมไม่อยู่หรอสัมภาษณ์
อะไร ระหว่างคนที่คุณรักกับคนที่รักคุณคุณเลือกใครครับ
โอ้ยสัมภาษณ์จีนมากเลยอะ
ที่เรารัก เพราะอะไรครับ
เพราะเรารักเขา
กดไลค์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 
แล้วคุณอยากพูดกับเขาว่าอะไรครับสามคำ
I love you.
ครับอะไรรู้
มันลอกเลียนแบบกันมาเป๊ะ
ถามอีกมาวะ
ทำไม เอายังทำยังไง
ถาม
ระหว่างคนที่คุณรักกับคนที่รักคุณคุณจะเลือกอะไรครับ
คนที่
เรียนแบบ
รักคนที่คุณรักคนที่เปิ้ลฮักอะ
อ๋อเหรอ ทำไมครับ
บอกภาษาอย่าง
เพราะว่ารักคือการเสียสละค่ะ
โอ้ย
ครับครับตอนนี้เป็นเสียงเปื่อยเอียนะ ครับถ้าคุณ อยากพูดกับคนนั้นที่คุณเลือกครับสามคำว่า
ฉันจะอยู่ข้างเธอตลอดไป
โอ้ยยาวไปครับ
สามพยางค์
เอายัง
รักนะคะ
เอ้ยอุ้ยชอบอ่ะ
โอ้มันนี่ต่อเลยครับ
คนเด็ดๆเนี่ย
คนนี้ครับ วันนี้ทานสตรอเบอรี่กี่ลูกครับ
ยังไม่ได้ทานเลยค่ะ
เดี๋ยวเพิ่มแสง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 หน่อย เขาถาม
ระหว่างคนที่คุณรักกับคนที่รักคุณคุณจะเลือกอะไรครับ
ฉันนะคะจะเลือกคนที่
ตอบอย่างนางงาม
จะเลือกคนที่รักฉันเพราะฉันจะเปลี่ยนคนที่รักฉันให้ฉัน
ให้กลายมาเป็นคนที่เขารัก
เอาใหม่
ฉันจะเปลี่ยนคนที่รักฉันให้กลายเป็นคนที่ฉันรัก
โอ้ยแล้วคุณอยากพูดกับคนคนนั้นได้สามพยางค์ว่า
อยู่ด้วยกันนะ
เกินครับ
สามพยางค์ สามพยางค์ครับ
สามพยางค์นะเขารออยู่
โอ้
ครับ
เขารออยู่แสดงว่าตอนนี้โสดสิครับ
ค่ะก็โสดนะคะ
เบอร์โทรข้างล่างนะครับติดต่อมาได้นะครับ
085 XXXXX
เห็นโอ้โห
คนนี้มีแฟนแล้วเนี่ย
คนนั้นคนนี้คนนี้คนนี้ตอบคนนั้นตอบคนนั้นตอบ
ครับ
เขามาเอาหนู
ได้ยินคำถามแล้วใช่ไหมครับ
เออ
โอ้ยเจ็บ
อ๋อทวนคำถามใหม่
ว่า
ระหว่างคนที่คุณรักกับคนที่รักคุณคุณจะเลือกอะไรครับ
คนที่ฉันรัก
ทำไมอะครับ
ทำไมครับ
มันมีความสุขกว่า
อ้าว
แล้วคุณอยากพูด
ทำไมคุณไม่ตอบว่าเพราะตอนนี้ฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้วอะ
ใช่แล้ว
แล้วคุณอยากพูดกับคนนั้นว่าสามพยางค์ว่า
I love you.
เรียนแบบเขาอยู่ละ
Bring the boys out, girls, bring the boys out, girls, bring the boys out, girls, bring the boys out. Girls generation, they can feel the heat. 전 세계가 우릴 주목해. Bring the boys out. 세상을 이끈 남자 멋진 여자들 여기 모여라. You know the girls.